คิดถึงกันหรือเปล่า ยังเหมือนเดิมอยู่ไหม หัวใจคนไกลเปลี่ยนไปจากเดิมบ้างหรือเปล่า คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอม ใครที่ผ่านมาพบคลิปนี้ถือว่าเรามีบุญสัมพันธ์ต่อกัน ไปดูกันค่ะ ว่าคนที่คุณกำลังรัก และคนที่คุณกำลังคิดถึงอยู่ตอนนี้ เขายังเหมือนเดิมหรือเปล่า เขาคิดถึงคุณไหม และเปลี่ยนไปจากคุณบ้างหรือเปล่า The Hermit Two of Wands ชาวราศีธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู The Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตา The Fool Two of Cups ชาวราศีธาตุน้ำ กรกฎ พิจิก มีน Nine of Cups Nine of Pentacles ชาวราศีธาตุดิน พฤษภ กัน มังกร The Sun คนที่คุณกำลังคิดถึง เขาคิดถึงคุณอยู่ และคิดถึงคุณมากๆ เขาอยากที่จะพบเจอคุณอย่างมากๆ Two of Wands บ่งบอกถึงการที่เขายังเหมือนเดิม และมั่นคงและจริงจังกับคุณ เขาคาดหวังที่จะพบเจอกับคุณ และก็เตรียมพร้อมที่จะมาพบเจอกับคุณ และกำลังที่จะนัดเจอกับคุณในเร็วๆนี้ ขอแสดงความยินดีด้วยกับรักทางไกลรักออนไลน์ หากว่าคุณอยากจะรู้ว่าเขาคิดถึงคุณหรือเปล่า เขาคิดถึงคุณแน่ๆ Two of Cups บ่งบอกถึงความคิดถึงที่มีอย่างมากๆ และเขายังมั่นคงกับคุณ ยังเหมือนเดิมกับคุณ ความรู้สึกที่มีต่อกันยังคงเป็นความรัก ความคิดถึงอย่างมากๆ เขาไม่เคยเปลี่ยนแปลงไปจากคุณเลย เขาต้องการที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์ครั้งนี้กับคุณ ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงการที่คุณกับเขาอาจจะผ่านเรื่องราวที่ผ่านมาค่อนข้างที่จะหนักหนา หรือว่าคุณทั้งคู่อาจจะผ่านการ separate การแยกจาก หรือการใช้ชีวิตที่โดดเดี่ยว อาจจะหลายๆท่าน อาจจะเลือกที่จะใช้ชีวิตอยู่โดยลำพัง และเพิ่งจะมาพบเจอกัน กงล้อแห่งโชคชะตาทำให้คุณทั้งคู่ได้มาพบเจอกัน The Wheel of Fortune บ่งบอกถึงการที่คุณทั้งคู่เป็นคู่ชีวิตกัน เป็นเจ้าของกันและกัน คุณทั้งคู่คือคนที่ต้องมาพบเจอกันโดยโชคชะตา เขาต้องการที่จะพบเจอกับคุณ เขามีความรู้สึกว่าเขาต้องการที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์กับคุณมากๆ คุณเหมือนความรักครั้งใหม่ เหมือนชีวิตใหม่ เหมือนการเริ่มต้นใหม่ ไม่ว่าที่ผ่านมาในอดีตนั้นจะผ่านอะไรมาแย่ๆก็ตาม เขามีความรู้สึกว่าเขาพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่กับคุณ เขาพอใจในความสัมพันธ์นี้มากๆ เก้าถ้วยบ่งบอกถึงการเติมเต็มในเรื่องของความรัก และความพอใจในความสัมพันธ์อย่างมาก The Sun คือพระอาทิตย์ที่กำลังจะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณ The Sun หมายถึงสิ่งดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นในชีวิต ขอแสดงความยินดีด้วยจริงๆในสำหรับรักทางไกลรักออนไลน์ที่ผ่านมาพบคลิปนี้ The Sun Two of Cup และ The Wheel of Fortune บ่งบอกถึงการที่คุณนั้นเป็นคู่แท้ เป็นคู่บุพเพสันนิวาส เป็นคู่ที่ต้องพบเจอกันโดยโชคชะตา เป็นสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นในชีวิต ความรักครั้งนี้ของคุณมั่นคง ยาวนาน ต่อเนื่องและสม่ำเสมอ ในความรักของคุณนั้น เขายังเหมือนเดิม และมั่นคงกับคุณมากๆ ชัดเจนและมั่นคงในความสัมพันธ์ เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคู่รัก เชื่อมั่นในพลังงานความรัก อ้อมกอดโชคชะตาจะโอบกอดคุณ